ต่อกันที่แพทสเตเดียมนะครับเป็นเกมคู่แรกนะครับของวันที่ผ่านมาสิงห์เจ้าท่าครับการท่าเรือไทย เอฟซี นะครับ ทีมบ๊วยของตารางก็แพ้มาสามเกมรวดเปิดบ้านรับการมาเยือนของอินทรีเพื่อนตำรวจนะครับทีมรองบ๊วยที่ยังไม่ชนะใครเหมือนกันนะครับมีหนึ่งแต้มจากสามนัด ครึ่งแรกต้องบอกว่าทีมเยือนนั้นบี้เลยครับมีจังหวะจบสกอร์แต่ว่าก็ไม่เด็ดขาดเท่าไหร่นะครับยังให้ผ่านมือของมนพแซ่จิ๋วครับ โชว์ฟอร์ม super save จริงๆ แต่ว่ากลับเข้าสู่ครึ่งหลังครับ ลุยขึ้นมานะครับเพื่อนตำรวจ แล้วก็มีจังหวะได้ซัดนะครับ ก็เอาจนได้นะครับเลอันโดร ดอสซันโตสยิงให้ทีมเยือนนะครับเพื่อนตำรวจขึ้นนำไปก่อนหนึ่งต่อศูนย์นาทีเจ็ดสิบสามครับยื้อตั้งนานครับมาเสียจนได้ หลังจากนั้นเกมก็หนักขึ้นนะครับต้องบอกว่านักเตะการท่าเรือก็เล่นกันสุดชีวิตเลยครับต้องการประตูตีเสมอนะครับ ลุยขึ้นมานะครับทำชิ่ง แล้วก็จังหวะนี้โดนตัดเกมไปก่อนนะครับขวางเอาไว้ทางด้านของเกียรติเจริญเรืองปานนะครับ โดนหลังที่สองกลายเป็นใบแดงไล่ออกไปนาทีแปดสิบเก้าเหลือสิบคนครับการท่าเรือ เท่านั้นยังไม่พอนะครับ ในช่วงท้าย อีกห้านาทีต่อมานะครับนาทีที่เก้าสิบสี่นะครับ เดี๋ยวมีจังหวะให้ชมกันเนี่ยครับ โดนดึงนะครับทางด้านของผู้เล่นเพื่อนตำรวจอย่างปกเกล้าอนันต์นะครับอิทธิพลนงศิรินะครับไปดึงแล้วก็สุดท้ายเนี่ยเสียฟาวล์ครับรับเหลือที่สองกลายเป็นใบแดงไล่ออกเช่นเดียวกันนะครับเหลือเก้าคนครับการท่าเรือ ทีมเยือนครับก็มาเหลือสิบคนนะครับจังหวะนี้นะครับอาบราเจอรี่เนี่ยไปเจตนาชนลูกนี้ครับทำฟาวล์นะครับก็รับใบแดงทันทีครับเล่นนอกเกมนะครับ นาทีเก้าสิบหก และจากนั้นครับนาทีสุดท้ายของเกมนะครับ ท่าเรือมีโอกาสตีเสมอครับจังหวะนี้พักบอลได้เราซัดลูกนี้ครับ แหมไม่ได้นะครับ คือบอลเนี่ยไปโดนมือของรังสรรค์เอี่ยมวิโรจน์นะครับแต่ผู้ตัดสินทางออกไปพุทธเนี่ยก็ไม่ให้นะครับเป็นลูกจุดโทษก็เป็นว่าสุดท้ายเนี่ย จบลงไปด้วยชนะของอินทรีเพื่อนตำรวจนะครับบุกไปชนะท่าเรือหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ ก็หลังจบเกมนะครับก็แฟนบอลท่าเรือเนี่ยต่างพร้อมใจกันนะครับตะโกนขับไล่ผู้บริหารของทีมนะครับที่นำโดยบิ๊กเบนวรพงษ์ตันติเวชยานนท์นะครับรองประธานสโมสรก่อนที่เจ้าตัวนั้นจะออกมาขอลาออกนะครับจนต้องใช้เวลากว่าหนึ่งชั่วโมงในการปรับความเข้าใจกันระหว่างสองฝ่ายนะครับก่อนเหตุการณ์จะสงบลงนะครับโดยไม่มีการลาออกแต่อย่างใดนอกจากนี้นะครับก็ยังมีรายงานข่าวนะครับว่ามีการชกต่อยกันนะครับระหว่างแฟนบอลทั้งสองกลุ่มที่สนับสนุนนะครับแล้วก็ต่อต้านการทำงานของฝ่ายบริหารทีมด้วยนะครับ